สวัสดีครับเจมาโตะนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนใหม่นะครับตอนนี้ก็ จะมารีวิวชุดใหม่นะเป็นชุดนี้นั่นเองนี่นะ ชุดนี้ก็จะเข้ามาวันที่ 25 นะครับเดือนนี้แล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ 1 เดือนหน้านะครับ25 ถึง 1 นะครับอยู่ในไหนนะครับอยู่ในตู้หมุน 8 ทีนะครับหรือว่าตู้นี้นั่นเองนะครับนี่นะครับของข้างในก็จะมีหลากหลายมากเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวชุดให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ให้ดูว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับเรามาดูที่ชุดกันก่อนดีกว่านะชุดนี้ก็ชึบนะกดมา เป็นชุดธีม Free Fire World Series นะครับที่เราแจกชุดผู้หญิงไปนะชุดนี้ชื่อว่าชุด Hyper Street นะครับ ชุด Hyper Street เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับก็มีเสื้อกางเกงรองเท้าหูฟังแล้วก็ทรงผมนะครับทรงผม หมุนให้ดูก่อนลืมหมุนอันนี้เป็นแบบไกลๆนะครับปึ๊บ แล้วก็แบบไกลๆสักหนึ่งรอบ ชุดนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนมากๆเพราะว่าชุดมันแบบไม่เวอร์วังอลังการไม่ แฟนตาซีเกินไปนะครับไม่เยอะเกินไปนะครับ ให้ดูนะ ให้ดูนะ รองเท้าแตะอยู่ไหน นะครับโอเคส่วนแรกนะเป็นทรงผมนะจะเป็นทรงผมตั้งพร้อมหัวเกรียนนะครับนี่ ส่วนที่2ก็คือหูฟังนะครับหูฟังก็จะเป็นหูฟังแบบไฮเทคแล้วก็มีสายฟ้านะ ส่วนกางเกงนะครับน่าจะถูกใจใครหลายคนเพราะเป็นกางเกงทรงแบบ street นะครับสามารถไปใส่กับชุดอีกหลายชุดได้เลยนะครับ มาดูที่ส่วนอื่นกันบ้างนะครับ เสื้อนะครับนี่ เสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินขาวดำนะ มีความ street มีความอนาคตนะแต่ว่าก็ไม่เวอร์เกินนะครับ ส่วนรองเท้านะก็จะเป็นรองเท้าคู่นี้สีเดียวกันวันนี้แอบเอาไปใส่ใน stream มามีคนบอกว่าชอบนะครับ ก็ สวยดีนะสวยดี ส่วนของอื่นที่อยู่ในตู้นะเอาของที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับก็จะมีอีก2อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือตัวนี้นะมีดหัวตัดนะครับที่สามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยใครที่พลาดกิจกรรมนะครับในเดือน ไหนเดือนอะไรอ่ะเดือน7ป่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณเดือน7ก็สามารถมาเล่นกิจกรรมที่ตู้นี้เพื่อรับได้นะครับส่วนของอีกอันหนึ่งก็คือ skin ไอซ์วอลสีดำนะครับที่เป็นของแจกฟรีเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เราก็เอามาจำหน่ายนะครับอยู่ในกิจกรรมนี้ ความจริงเป็นไอซ์วอลที่พี่ ชอบเป็นอันดับ 2 หรือ 3นะครับความจริงชอบที่ชอบสุดตอนนี้เป็นชิบะ นี้นะครับแล้วก็ชอบตัวไดโนนะครับแล้วก็ชอบอันนี้แหละนะ ราคาของทั้งหมดเท่าไหร่นะในตู้เริ่มที่9เพชร99 199 299 399 499 599แล้วก็699นะครับทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 2,802 เพชรนะครับ 2,802 เพชรนะครับ อันนี้ แต่ว่าได้ของอื่นด้วยนะ ก็
I'm the leader of
ถ้าเกิดใครดวงดีอาจจะได้ตั้งแต่9เพชรแต่ใครดวงซวยก็เตรียมไว้ 2,802 เพชรนะครับ เจอกันใน ตู้
The leader of the pack.
สุ่ม 8 ทีตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่1นะครับแค่นี้แหละ ไปแล้วนะครับวันนี้คลิปสั้นๆแป๊บเดียวบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook YouTube ให้ด้วยนะครับอ๋อลืมไปยังไม่ไปดีกว่า มาโฆษณาการดูไลฟ์ก่อน นี่ เปิดขึ้นมาสิลูก วันที่29นี้เรามีของแจกฟรีเยอะแยะมากมายจากการดูไลฟ์นะครับลากขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูไลฟ์พร้อมกันนะครับวันที่29ตอน2โมงนะครับ 100,000 จะได้ท่าใหม่นะเป็นท่านี้
I'm the leader of the pack.
นะครับ นี่ ท่าเชียร์นะครับเอาไปตบหัวเพื่อนก็ได้ไปฟาดหัวเพื่อนก็ได้นะครับ 200,000 นะครับ 200,000 จะได้ชุดนี้ เป็นชุดที่เราเคยแจกในอีเวนต์ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เอากลับมาแจกอีก สำหรับใครที่พลาดไปนะครับชุดนี้ นี่นะครับ250,000 คนนะครับจะได้การ์ดตัวละครเลเวล6แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ 300,000 เราจะเลือก skin ปืนได้นะว่าจะเอา skin ปืน XM8 หรือว่า skin ปืนลูกซองนะครับ มีคนบอกว่าโอ้ย 300,000 ไม่ถึงหรอก GM จะบอกให้นะครับว่าตอนซีซั่น2คนเล่นน้อยกว่าตอนนี้เยอะมากๆนะครับตอนนั้นเขาทำถึง 250,000 แบบชิวๆเลยนะครับ ซีซั่นนี้คนเยอะกว่าตอนซีซั่น2เยอะมากๆนะครับข้อมูลผู้เล่นอยู่ในมือพี่นะครับพี่รู้นะครับเพราะฉะนั้น 300,000 ทำได้ง่ายๆถ้าเราช่วยกัน ดูได้ที่ไหนบ้างนะดูได้ที่ Facebook ก็ได้นะครับYouTube ก็ได้นะครับหรือว่า in game ก็ได้ในเกมมันจะอยู่ตรงนี้ เข้ามาตรงด้านขวากด เชียร์ทีมโปรดกดดู Final Live นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าพี่แนะนำไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับหรือจะในเกมก็ได้ถ้าดูในเกมก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับดู5นาที10นาที15นาทีก็ได้รางวัลเพิ่มด้วยนะ ไปแล้วมาบอกแค่นี้แหละนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย บาย